รู้อย่างเดียวไม่พอเนาะเราต้องมีไหวพริบปฏิภาณด้วยว่ามันยังไงครูยกตัวอย่างเคสนี้ แฟนครูเนาะน้ำมันท่วมตรงท่อ ท่อมันระบายไม่ได้น้ำท่วมตรงท่อ <laughs> ท่อมันระบายน้ำไม่ได้ตรงซิงค์ล้างจานใช่ปะเขาก็บ่นเนี่ย น้ำมัน เนี่ยมันระบายไม่ทัน มันไม่รู้เป็นอะไร เขาก็บ่นอยู่นั่นแหละ จนครูนะครูก็ก้มไปมองลงท่อข้างล่าง ท่อเนี่ยมันหย่อนครูเลยสันนิษฐานว่าน้ำมันคงจะค้างตรงนี้ ครูก็เลยมองว่ามันน่าจะมีพวกตะไคร่หรืออะไรค้างตรงนี้แน่ๆเลย มันเลยให้ น้ำระบายไม่ดี ครูก็เลยบอกเขาป้าก้มลงไปมองข้างล่างได้ไหมล่ะเนี่ยป้าได้แต่บ่นนะมันจะหายไหมป้าก้มไปมองเนี่ยมันมีท่อตรงนี้อยู่เนี่ยมันหย่อนอยู่เนี่ยท่อแล้วมันเป็นท่อเหมือนท่อที่ดึงได้เป็นย่นๆๆๆใช่ปะป้าก็เอาน้ำมันออกแล้วป้าก็ลองแกะมาดูซิมันมีตะไคร่อะไรค้างไหมเนี่ยป้าต้องก้มดูข้างล่างดิ อ่ะพออย่างนั้นเสร็จเขาก็ไปก้มๆลื้อๆข้างล่างดูแล้วเขาก็จะเอาไอ้ถาดไอ้ที่มันแบนๆมาลองน้ำครูบอกมันได้ที่ไหนป้าทำไมไม่เอากระมังอ่ะมาวางน้ำมันเยอะเดี๋ยวมันก็กระเด็นออกเขาก็ไปหากระมังมาวางแล้วเขาก็หมุนหมุนออกมา แล้วมันก็เป็นอย่างที่ครูสันนิษฐานจริงๆคือมีน้ำค้างก็มีตะไคร่ค้างเขาก็ไปเช็ดเอาตะไคร่ออกแต่เนี้ยน้ำโฟเลยคุณเห็นปะรู้อย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีไหวพริบปฏิภาณด้วยรู้แล้วบ่นไม่เกิดประโยชน์ค่ะเราก็ต้องวิเคราะห์ดูเนาะในเรื่องนี้ในเรื่องงานเราก็เช่นกัน การที่เรารู้ปัญหามันก็เหมือนได้แก้ปัญหาไปแล้วครึ่งทางแต่พอรู้แล้วยังไงเราก็ต้องมาวิเคราะห์เฮ้ยทำไมมันเกิดต้นสายปลายเหตุมันมายังไงวะมันไปต่อกันตรงไหนวะ แล้วมันจะแก้ได้ถูกจุดเหมือนอย่างไอ้ซิงค์ล้างจานครัวเอ้ามันอีตรงล้างจานเราก็ต้องดูสายต่อมันต่อมาจากอะไรวะอ๋อมันมีสายอยู่ข้างล่างอ๋อมันจุ๊บต่อกันตรงนั้นอ๋อไอ้ตรงนี้มันหมุนได้นะ สันนิษฐานว่ามันคงจะมีตะไคร่อยู่ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงเราก็หมุนมาแก้เหมือนกันงานเราเหมือนกันมันต่อจากตรงไหนมันมีปัญหาอะไรเราก็แก้มันตรงนั้นมันจะได้ถูกจุด รู้อย่างเดียวไม่พอต้องมีไหวพริบปฏิภาณด้วยสืบสาวราวเรื่องวิเคราะห์เนาะเขาเรียกการวิเคราะห์ว่าเอ้ย ปัญหามันเกิดตรงนี้มันมีอะไรมาเชื่อมต่อมันไหลไปยังไงวะอ๋อมันจะได้เจอมันจะได้แก้ถูกอันเนี้ยก็เอาไป พิจารณาแล้วคิดดูเนาะแล้ว adapt กับสิ่งที่เราเจอมันจะได้แก้ปัญหาได้ถูกจุดมันจะได้ไม่มากวนใจเราอีกถ้าเราแค่บ่นมันไม่ช่วยเราต้องลงมือทำกับมันด้วยแฟนครูนะบ่นอยู่นั่นครูเห็นบ่นหลายวันจนครูไปยืนดูแล้วครูก็บอกจุดว่ามันแก้อย่างนี้แต่ครูก็ไม่ทำเองนะบอกจุดเอาตรงเนี้ยไหนทำดิผลสุดท้ายทำแล้วมันก็แก้หายอันนี้แหละค่ะคือภาวะผู้นำของครูชี้นิ้วใจอย่างเดียว อ่ะก็เอาไปทำเอาไปวิเคราะห์ตัวเองดูเนาะว่า เราเจอปัญหาแบบนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าเจอแบบนี้อย่าแค่บ่น เราจงวิเคราะห์ลงไป แล้วก็แก้มัน มันจะได้แก้ได้ถูกจุด ครูขอให้คุณเรียนรู้อยู่เสมอ เพราะสิ่งนี้มันเป็นเครื่องมือทำให้คุณเติบโตเนาะ ครูขอให้คุณโชคดีมากๆ จากใจ Kruthanya ค่ะ